สวัสดีค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะที่รีวิวสต็อกสินค้าพร้อมส่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมโรงงานตู้ฟักไข่กันค่ะ ตอนนี้นะคะช่างก็กำลัง ประกอบตู้รุ่น Overheat Protection นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็รอประกอบนะคะ ค่ะเรามาแนะนำช่างกันก่อนเลยเนาะ อันนี้ช่างหนึ่งค่ะ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ช่างนัดนะคะ ช่างประกอบโครงสร้างค่ะ ค่ะ ก็กำลังขยันขันแข็งเลยนะคะ ตั้งใจทำงานมาก ส่วนช่างใหญ่นะคะ ช่างใหญ่ตอนนี้ไปส่งตู้ค่ะ ก็เลยพามาชมโรงงานค่ะ ค่ะ ก็ฝากผลงานตู้ฟักไข่ตาช่างหนุ่มด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าคนใดสนใจนะคะ หรืออยากสอบถามนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เพจตู้ฟักไข่ตาช่างหนุ่มนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0947242644 ค่ะ วันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ